สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับพบพ้อกับอานนท์คือเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เป็นนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ตอน บ่ายๆแน่จักหน่อยนะครับก็สิพานะครับพี่ๆน้องๆ FC นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ การเดินทางนะครับ ไปตลาด แลงนะครับมื้อนี้เป็นตลาดวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้ก็โอ้ยนะครับท้องฟ้าก็คือ มืดสลัวนะครับ <laughs> จักสิมีฟ้ามีฝนบ่นะครับก็ลุ้นไปนำกันเด้อนะครับ มื้อนี้ก็มาในบรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับมื้อนี้ก็เข้าดูตำบล แถวด่านเกวียนนะครับ ปั้นหม้อปั้นไหนะครับ สินค้าขึ้นชื่อนะครับ แถวโคราชของเฮานะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับสองข้างทาง นะครับก็มีนะครับดอกไม้นะครับก็มีร้านค้าร้านขายนะครับ มีเสาไฟฟ้า <laughs> นะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับ บันทึกไว้ในความทรงจำเด้อนะครับ บรรยากาศแบบสบายๆนะครับ บรรยากาศต่างจังหวัดนะครับสองข้างทางสองถนนนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ บรรยากาศแบบเรียวๆนะครับเบิ่งไปนำกันนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับวันนี้ก็เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ แลงวันอาทิตย์นะครับก็รอลุ้นนะครับว่าฝนสิตกบ่นะครับท้องฟ้าก็คือสิ สลัวสลัวจังใดบุนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้ นนท์เด้อนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ด่านเกวียนนะครับร้านขายหม้อขายไหหลายนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแบบสดๆนะครับกะนะครับ คือเดิมคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับ ก็บันทึกไว้นะครับให้นะครับ FC ได้เห็นนะครับ การเดินทางแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ชีวิตพ่อค้านะครับ ตามติด ชีวิตพ่อค้าขายเกิบนะครับ ไปทางใดแน่มาทางใดแน่นะครับก็พยายามนะครับนำเสนอนะครับ เรื่องเล่านะครับ ที่มันเสนอได้นะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับคลิปแบบบ้านๆนะครับก็ถือว่าเป็น มือใหม่นะครับ มือใหม่หัดเฮ็ดนะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยอภัยมณีนะครับ งดประเด็นมาม่าปลากระป๋องเด้อพี่น้องนะครับ หลายผู้หลายคนนะครับก็สอบถามเข้ามานะครับ เรื่องการไลฟ์สดนะครับ ว่านนท์ไลฟ์สดนะครับ เสียงก็คือบ่มีนะครับ นนท์บ่ได้เปิดไมค์บ่นะครับนนท์เปิดบ่ได้นะครับ อยู่ตลาดนะครับเพิ่นเปิดเพลงเปิดหยังนะครับย่านมันนะครับ ไปนะครับละเมิดนะครับลิขสิทธิ์พวกเพลงพวกหยังนะครับนนก็เลยนะครับบ่ได้ใส่เสียงนะครับบ่ได้ใส่เสียงสดในตลาดนะครับ นอกจากสถานที่ที่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดเพลงเปิดหยังนะครับ ในตลาดนะครับ บางช่วงนะครับก็สิมีเสียงนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การมาลงเสียงที่หลังนะครับ นนกะคือว่าอะไรเนาะพี่น้องนนกะบ่ค่อยมีเวลานะครับ ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือของเฮานะครับ ด้วย โทรศัพท์นะครับหน่วยความจำมันก็บ่หลายเนาะพี่น้องนะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวมันหยังเฮามาโหลดมาหยังมันก็ช้านะครับ ก็เลยนะครับ ลงแบบบ่มีเสียงนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ พี่น้อง FC เด้อนะครับ ผู้เพิ่นสอบถามเข้ามานะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ บรรยากาศการเดินทางไปตลาดนะครับ โอ้นะครับ เขียวขจีนะครับ ช่วงนี้ต้นไม้นะครับ หรือว่าก็สิพายุเข้าบ่ครับหรือจังใดนะครับ ช่วงนี้นนก็บ่ได้เบิ่งข่าวนะครับ เพราะว่าทีวีอยู่บ้านก็บ่มีนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆสองข้างทางนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ สองข้างทางก็มีต้นไม้นะครับ มี บ้านเรือนนะครับ มีร้านค้าร้านขายนะครับปั๊มน้ำมูกน้ำมันนะครับก็เป็นถือว่าเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนะครับ เป็นการเดินทางนะครับ ก็ถือว่านะครับก็คือบรรยากาศเป็นบ้านๆแหละนะครับคนเฒ่าคนแก่นะครับ ก็มาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้งัวนะครับ บางเทื่อก็เห็นงัวเห็นควายนะครับย่างตามนะครับข้างทางนะครับ บางคนเบิ่งแล้วก็โอ้ยนะครับคือฮอดบรรยากาศเก่าๆเนาะนเนาะนะครับ บางคนเพิ่นก็ไปเหตุการณ์เหตุงานนะครับ อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่เมืองนอกเมืองนานะครับก็สู้ไปนำกันแล้วพี่น้องนะครับกับเป็นกำลังแห่งใจให้นะครับ ทุกสาขาทุกอาชีพแล้วพี่น้องสู้ไปนะครับ เพื่อปากเพื่อท้องนะครับ เกิดเป็นคนก็ต้องดิ้นรนนะครับ มีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ ชีวิตคนนะครับ เอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะพี่น้องนะครับกับเป็นกำลังแห่งใจให้นะครับ โอ้นะครับหมากระหลายครับ โอ้นะครับต้นกฐินกระหลายนะครับ มันกระหลายนะครับ เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับ ก็ถือว่านะครับ บันทึกไว้นะครับ ยามนะครับ ไปอยู่บ้านหรือว่าเลิกค้าเลิกขายนะครับก็จะบ่มีโอกาสได้เดินทางแบบนี้นะครับ นนก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องชีวิตพ่อค้าเล่นะครับ มันก็ต้องไปน้ำรถน้ำเรือนะครับก็ต้องเดินทางตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ไปนะครับหนองกกนะครับ ตลาดนัดหนองกกนะครับ เป็นตลาดแลงวันอาทิตย์นะครับ ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็เข้ามาเด้อนะครับ มาย่างแวะชมสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ เสื้อผ้าอาภรณ์นะครับ ของใช้ไม้สอยนะครับ กับข้าวกับปลานะครับ โอ้บรรยากาศดีนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ฟังผุ่นนะครับเพิ่นก็วาดเขาวาดน้ำอีกรอบแล้วนะครับ หลังจากเพิ่นเกี่ยวนะครับ ซุมพ่อค้าแม่ขายนะครับก็หลายเจ้านะครับพวกขายกับข้าวกับปลาก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับ มื้อนี้นนท์กำลังถ่ายนะครับพ่อค้า10 บาทนะครับไปเดินทางไปแล้วนะครับไปถึงแล้วนะครับ พ่อค้า10 บาทก็ได้นะครับของเล่าหลายนะครับเล่าเฝ้าไปนะครับ นนของหน่อยนะครับเฮ็ดคนเดียวนะครับ บ่มีไผซอยนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับบรรยากาศแบบ เรียวๆนะครับบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ก็ขับรถไปพร้อมนะครับ ถ่ายนะครับคลิปวิดีโอนะครับมาฝากตอนพี่น้อง FC ไปนำนะครับ เช้าเนี่ยก็ล้างรถนะครับเมื่อเช้า <laughs> เห็นรถมันเปื้อนนะครับรถมันเก่าแล้วนะครับพี่น้องมันเปื้อนมันหยังก็คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องนะครับก็ ล้างซ้ำล้างได้แหละพี่น้องนะครับน้ำอยู่บ้านก็บ่ค่อยแห้งนะครับ ล้างแบบจังใดล่ะล้างแบบตามมีตามเกิดนะพี่น้องนะครับบ่ได้ลงโฟมลงหยังดอกพี่น้องนะเอาสไลด์ล้างนะครับ ร้านเนื้อวัวสดนะครับโอ้บรรยากาศดีนะครับ ร้านกับข้าวกับปลานะครับ พ่อค้าแม่ขายนะครับก็หลายเจ้านะครับมานะครับเตรียมความพร้อมนะครับ ขนสินค้ามาหลายนะครับมื้อนี้นะครับ เจ้าใหญ่เจ้าประจำเจ้าดังเดิมนะครับขนสิ่งขนของมานะครับ นะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ เจ้าใหญ่นะครับ บรรยากาศนะครับในตลาดนะครับ หมาหน่อยก็มาขวางทางนะครับ <laughs> ยับลูกยับนะครับรถเหยียบได้ลูกนะครับ บรรยากาศไปนำกันนะครับ ครับบรรยากาศแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องภาวนาเพิ่นบ่ให้เพิ่นตกอยู่นะครับมื้อนี้ นะครับว่าอาทิตย์ที่แล้วมากับฝนก็ตกเลยล่ะพี่น้องนะครับมาขายนะครับ ฝนตกนะครับ อาทิตย์ที่แล้วฝนก็ตกนะครับ อาทิตย์นี้ก็อย่าให้มีฟ้ามีฝนนะครับอาทิตย์นี้นะครับ นะครับภาวนาอย่าให้มีฝนนะครับ อาทิตย์นี้นะครับ ฮอดตลาดแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้กับนนท์เด้อนะครับพบกันคลิปหน้าครับ